มาครับทุกคนกินข้าวมื้อนี้ อ่อมกบครับ กบไปใส่เมื่อคืนนี่ มาฮ้อนๆเลยเห็นไหมครับทุกคน ร้อนๆเลย ใส่ถาดครับ มันจึงเย็นไว้ ใส่ถ้วยมันนานเย็นนานได้กินหิวแล้วครับมื้อนี้ หิวอีกแล้ว เทเลยน้ำมัน โอ้ มีเห็ดปวกน้ำนะครับน้อยหนึ่ง มาครับ ลืมสอด กินอยู่ไฮอยู่หน้านี่แหละครับ อยู่เถียงคือเก่า มาไฮมาหน้าคือเก่าครับ อุ้ยห่อนๆเลยทุกคนเอ้ยขากบยังไง มา อืม หอมหวาน บวบ สุดยอดเลย เจียวปลาแดกมาครับ ใส่ผักกระแยง สุดยอด แซ่บ